โอเคครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย เราได้รับขนม ไดฟูกุนะครับ จากร้าน วิทวะหวานมาทีนี้ ผมก็เลยมานั่งเปิดดูหน่อยว่าเฮ้ยแล้วเจ้าประวัติของขนมไดฟูกุเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ต้นกำเนิดของขนมไดฟูกุเนี่ยมาจากขนมชนิดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าอุสึระโมจินะครับ หรือเรียกกันว่าโมจินกกระทา เพราะมีขนาดชิ้นใหญ่แล้วก็ยาวรูปร่างเหมือนนกนะครับ ในสมัยเอโดะในคศ 1777 นะครับ หลังกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแตกได้ 2 ปีนะ ครั้งที่ 2 ได้ 4 ปีนะครับ ที่เมืองโคกาวะนะครับ ก็เป็นเขตในโตเกียวปัจจุบันนะครับ เจ้าขนมเนี้ยถูกปั้นให้มีขนาดเล็กลงครับ เพราะว่าไส้ถั่วแดงกวนผสมน้ำตาลเนี่ยทำให้อยู่ท้องได้นานขึ้น หรือเขาเรียกกันว่า ฮาราฟูโตะโมจินะครับ ซึ่งแปลว่าโมจิที่ทำให้ท้องป่องนั่นเอง ก็คือกินแล้วก็อิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง จนกาลเวลาผ่านไปเนี่ยมันกลายเป็น ของที่เป็นเพื่อสิริมงคลนะครับ คนญี่ปุ่นก็เลยได้เปลี่ยนตัวอักษรคันจินะครับ ของคำว่าไดฟูกุ โดยเปลี่ยนตัวฟุกุที่แปลว่าท้องให้เป็นฟุกุที่แปลว่าโชคดีแทนนะครับผม แต่ว่าก็ยังอ่านว่าไดฟูกุเหมือนเดิมนะครับ แต่แล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าไอ้ไดฟูกุโมจิเนี่ยก็เปลี่ยนคันจินะครับ เป็นตัวอักษรนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยคำว่าไดฟูกุเนี่ย มีความหมายว่าโมจิที่ทำให้โชคดีมากนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เราก็เรียกว่านะครับว่าไอ้เจ้าขนม ไดฟูกุ โมจิเนี่ยก็ทำมาจากก็เป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ก่อนใหญ่กว่านี้ตอนนี้ก็ปั้นให้เล็กลง ทีนี้ถึงเวลากินแล้วครับ อิ่มท้องง่ายๆนะครับ ด้วยขนม ไดฟุกุนะครับ จากร้านวิทวะหวาน จ้างลอยเล่นร้านนะครับคุณพี่ท็อปอะ วางยากอีก โอเค เปลี่ยนที่วางของนะ ได้ละ ส่วนเจ้าขนมอยู่นี่นะครับ สีเหลืองเมื่อวานที่ผมคุย มันจะมีไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วเขียวผมลองกินเมื่อวานแล้วอร่อยดี อันนี้คือหลังจากที่ผมได้มาเมื่อวานแล้วแช่ไปวันนึงนะ โอเคนะครับ แป้งก็ยังดี แป้งก็ยังดีอยู่นะโอเค กลิ่นยังหอมอยู่นะ น่าเป็นไส้ถั่วขาวอ่ะ ถือว่าผ่านนะ เป็นกำลังใจให้นะครับในการขายขนมต่อไป ทีนี้ ผมสงสัยอย่าง คือ ไอ้เจ้าขนมไดฟูกุเนี่ย ตอนที่ผมไปเที่ยวเกาหลีผมก็เจอแบบหลายร้านมากแล้วก็คืออร่อยมากเลยด้วยความที่สตรอเบอรี่ที่เกาหลีมันแบบมันเด็ดมากนะครับ ใครนะครับที่พอจะทราบหรือแบบ ชื่นชอบหรือว่าอะไรเนี่ยหรือชอบกินโมจิไส้ไหนหรือว่าเคยไปกินโมจิที่ไหนเราก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ให้ผมหน่อยนะ ผม ก็ไปตามอ่านแล้วก็ ใครอยากให้ รีวิวอะไร พิมพ์บอกมาได้เลยนะครับ ผมก็จะไป สรรหามาถ้าเกิดของที่ไหนชิ้นใหญ่ก็เดี๋ยว จะลองติดต่อสปอนเซอร์มาดู อร่อยต้องเรียกป้า เพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาผมอวย โอเคสำหรับวันนี้ ก็ลาเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบ คลิปวิดีโอปัญญาอ่อนอย่างนี้นะครับก็ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะใครชอบอะไรคอมเมนต์บอกกัน คุยกันได้นะครับจริงๆมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมอัดวิดีโอได้นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำ วันนี้ไปลา วันนี้ผมลาไปละ